สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
มีคนชอบมาถามว่าในตัวฉันมีองค์อะไร คือคำถามเนี่ยมันน่าจะเป็นคำถามเบสิกที่ผมเจอมาประมาณ อาจารย์โอก็เจอมาประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง เพื่อจะเป็นหมื่นๆครั้งเลยก็ได้
มาถามในไลฟ์สดเอ่ยมาถามในแชทเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราก็ต้องบอกก่อนนะว่าทุกอย่างมีค่าครูนะคะ ถ้าเกิดว่าจะดูส่วนตัวกับเรา
อืม
แล้วข้างหน้านี้เราก็ไม่ดูฟรีด้วยเรื่องตรวจองค์เทพเนี่ย
คือการตรวจองค์ตรวจเทพทำไมผมถึงบอกว่าให้ไปดูด้านหลัง
และมีค่าครู
ปัญหามันก็คืออะไรรู้ไหม
คะ
ท่านบอกผมว่าถ้าเขาไม่ได้บูชาครูอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของเขา คุณจะให้ผมทำยังไงในเรื่องเหล่านี้
อาจารย์บอกมานะ
อืม
แล้วไม่ใช่อาจารย์ที่เป็นมนุษย์ด้วยนะ
อาจารย์เป็นเทพด้วย แกบอกไว้ว่าอะไรก็ตามที่มันมาความพิเศษนะ อะไรก็ตามที่มันคือความพิเศษของความเป็นคนน่ะ ควรที่จะมาตรวจแบบเป็นส่วนตัว ผมไม่ได้มาตรวจแบบ เลอะเทอะนะตรวจแบบเลอะเทอะก็คือแบบใครมาถามมาตอบใครมาถามมาตอบ คือดวงตาผมมันไม่ได้แบบว่าขลังศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเหนียวอะไรขนาดนั้นนะหรือว่าเก่งกาจโอ้โหแบบว่าฉันเก่งเกินครูฉันอะไรทำนองเนี้ยผมจะไม่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะเพราะการทำอย่างนั้นนะถือว่ากลายเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดี นะเอาละครับเดี๋ยวผมจะทำการนะ กล่าวอาราธนาบารมีองค์ครูแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม เจ มาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโตติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโอม
สุรสวตีมาตาปิยังมะมะ
โทติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะโอม
ลักษมี
มาตาปิยังมะมะโทติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะโอม อ่ะหลายครั้งหลายหนที่มีคนบอกว่า ในตัวฉันมีองค์อะไร ผมก็บอกว่ามันเป็นความรู้จำเพาะในการตรวจผมมีศาสตร์ในการตรวจจึงจำเป็นจะต้องไปให้ตรวจด้านหลังตัวตัว ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก หลายครั้งหลายหนนะ มีคนมาถามเราแบบเนี้ยผมก็บอกว่ามันเป็นความรู้จำเพาะนะเวลาตรวจต้องไปตรวจจำเพาะไม่ใช่มานั่งตรวจรวมมั่วนะบางทีการตรวจรวมมั่วเนี่ยมันมันเหมือนดูคล้ายกับแม่นแต่มันไม่ได้แม่นเลยนะเพราะว่า
มั่วยังไงคะอาจารย์ท็อป
อ้าวมานั่งเปิดเปิดเปิดไพ่แล้วไพ่ยิปซีเราก็ไม่รู้หรอกมันจริงหรือเท็จก็พูดไปเรื่อยส่งเดชอะไรเงี้ย
บางบางทีมันเขาเอาไพ่ที่ว่ามีเทพทุกองค์เลยอะที่ว่าอยู่ในสำรับนั้นอะ
เขาก็ว่าของเขานะ
เสร็จแล้วนะเปิดสักใบหนึ่งมันก็ต้องมีเทพสักองค์หนึ่งแหละที่เปิดขึ้นมานะ
อืม อ่า
เออแล้วมันเป็นไลฟ์สดอะค่ะอาจารย์ท็อป
ใช่มันมันมันไม่มีนะครับนาย
มันไม่มีการจ่ายค่าครูไม่มีการบูชาครูกันเลยเหรอ
ท่าน
เขาบอกว่าจ่ายค่าครูเป็นการแชร์ใช่ไหมแล้วยังไงคะได้ไหมในโลกความจริงเป็นจริงอะ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วกับครูเราอะค่ะ
จริงๆโดยจริงไม่ไม่มีแบบนั้นครับคือของผมไม่มีแบบนั้นเพราะว่าครูผมจะชอบเตือนผมไว้ประจำเวลาท่านเตือนนะที่จะเตือนว่า ลูกเอ้ยถ้าเขาอยากให้เราช่วยจริงเขาต้องกราบอาราธนาบารมีบูชาครูเราได้ถึงจะเออดูให้ได้ มันไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไปสอนเรื่องคนอื่นเขาได้โดยที่เขาไม่ไม่ได้ขอนะหลายๆคนอย่างเงี้ยเข้ามาตะโกนถามว่าเออฉันมีเทพอะไรในตัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคิดว่าแม่นคิดว่าอะไรนะจริงๆมันไม่ใช่นะการที่ไม่ได้บูชาครูเขาก่อนหรือไม่ได้ไม่ได้คารวะครูบาอาจารย์เขาเนี่ยก็จะมานี่บางคนเนี่ยชอบมาเล่าในข้อความมาเล่าให้ผมฟังถึงเรื่อง เอ่อความศักดิ์สิทธิ์ความขลังอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ผมก็เข้าใจเรื่องนี้
เขาบอกบางคนก็บอกว่าอะไรนะ
นะ อืมอืม
เขาไม่ได้เรียนดูดวงอะไรมาเลยอ่ะแต่เขาสามารถดูดวงลายลายมือได้
เออว่าไป
ดูดูดวง อะไรได้ของเขาก็ไม่รู้แล้วเขาก็บอกว่า เออเยอะเลยค่ะพอเราบอกว่าคือตั้งใจมาตรวจองค์ตรวจเทพใช่ไหมคะ เขาบอกว่าครับ แล้วเราเราก็บอกไปว่ามีค่าครูอะไรโน่นนี่นั่นเขาก็ออกครับออกครับออกครับเงี้ย
เออ
ทุกคำตอบเลยค่ะ
อืม
ออกครับอย่างเงี้ยทุกคำตอบเลยค่ะ
คือผมอะไม่ได้อะไรมากนักหรอกคนที่อยากตรวจองค์ตรวจเทพอะถ้าเข้ามาต้องบูชาครูก่อนถ้าไม่บูชาครูผมก็ดูให้ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าแกถามหน่อยเขากำลังคุยกันอยู่แกจะกล้าเข้าไปแสเขาเหรอแล้วแกก็โดนด่าออกมาสิหรือว่าถ้าเขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้มากราบอาราธนาบารมีความรู้จำเพาะเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยแกจะเข้าไปยุ่งกับเขาได้ไงยุ่งไม่ได้เพราะว่าผมเนี่ยมีองค์แม่องค์พ่อเนี่ยเป็นบรมครูเพราะฉะนั้นอ่ะถ้ามีองค์แม่องค์พ่อเป็นบรมครูผมถามหน่อยว่าวัดแขกอ่ะ คุณไม่ได้ไปบูชาคุณบอกเอ้ย พระแม่ มาบ้านผมหน่อยซิมาดูให้ผมหน่อยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมจะไปพูดยังไงอ่ะทำอย่างนั้นได้เหรอ นะคือ
คือคือการดูดวงองค์เทพเนี่ยค่ะไม่ใช่ดูเพื่อความบันเทิงหรือดูฟรีได้หรือแบบพูดกันเป็นเรื่องสนุกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น
เออเพราะว่าองค์แม่หรือเทพยดาเขาก็ไม่ได้มาเล่นกับเราแล้วเราก็ไม่มีอธิสมณกายที่จะไปรู้เรื่องของเขาการที่ผมจะดูอ่ะการที่ผมจะเปิดศาสตร์ในเฉพาะของผมในการดูตรวจองค์ตรวจเทพให้คนน่ะ ผมจะต้องจำเป็นจะต้องบูชาครูจุดเทวจุดธูปท่านพูดขึ้นมาคำหนึ่งนานแล้วตั้งแต่ผมยังเด็ก ถ้าเขาไม่ได้บูชาครูเราอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของเขา ถามว่าทำไมเข้าไปยุ่งกับเรื่องเขาไม่ได้บอกว่าก็เขาไม่ได้อาราธนาเชิญเราอะในเมื่อเชิญเราก็ขนาดพระพุทธเจ้าจะออกสอนมนุษย์เองอะยังต้องไปเชิญพระพรหมยังต้องมาเชิญนะนะพรหมาจะพรหมาจโรกานะ ยกกรอัญชุลีนะพนมมือไหว้พุทธเจ้าก็ลองนึกดูดิถ้าไม่งั้นพุทธเจ้าก็ไม่ออกสอนมนุษย์อันนี้เรื่องจริงนะ เขียนไว้ในตำราเลยในหนังสือว่าพระพุทธเจ้าตอนแรกอะท่านตรัสรู้ออกมาใหม่ๆแล้วท่านคิดว่ามนุษย์เนี่ยไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านสอนหรอกถ้าไม่เข้าใจก็มีทางเดียวก็จะเข้านิพพานไปเลยจะได้เป็นปัจเจกแต่ปรากฏว่าไหนๆก็ก็มีท้าวท้าวมหาสัมบดีพรหมมาเชิญก็ถึงได้บอกว่ามนุษย์เราจะมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าอยู่ที่ว่ามีใครมาเชิญแล้วคนที่เชิญนั้นน่ะเป็นคนที่เชิญนั้นน่ะเขาเต็มใจเชิญเราไหมถ้าเขาเต็มใจเชิญเราเนี่ยเราก็กล้าที่จะไปเปิดบารมีให้เขาออกมาจริงไหม
มนุษย์หมายถึง
ก็คือมนุษย์น่ะที่เป็นที่มีองค์เทพองค์ญาณทั้งหลายที่ว่า อยากจะรู้ว่าตัวเองมีองค์อะไรมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้มาหาผมแล้วผมจะเปิดให้เนี่ยแล้วคุณไม่ไม่ได้กล่าวบูชาหรือไม่ได้แบบบูชาครูครูบาอาจารย์ผมเลยไม่ได้คิดจะบูชาตั้งแต่แรกคือจะถามเอาเปล่าๆผมก็ไม่ตอบให้เพราะทำไมไม่ตอบทำไมเพราะ
มันไม่ใช่เรื่องของอาจารย์ท็อป
มันไม่ใช่เรื่องนะ
เพราะว่าถ้าถ้าเขาเนี่ยเห็นคุณค่าในการตรวจองค์ตรวจเทพอะค่ะเขาก็ต้องยอมเสียเงินค่าครูให้เราเพราะว่าถือว่ามันสำคัญสำหรับเขา
อืม
ตรงนี้สำคัญถึงได้ต้องจ่ายเงินมันมีมูลค่าของมัน
ใช่เพราะว่าทุกอย่างในโลกเนี่ย คุณต้องให้การเคารพเขาก่อนถ้าคุณให้การเคารพเขากล่าวอาราธนาเชิญ
คือจะพูดยังไงดีไม่ใช่แบบว่าเราเป็นเพื่อนคุยแล้วแบบว่าเออเห็นเห็นเราคุยคุยอย่างเงี้ยทักมาปุ๊บเออเราจะคุยได้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
นะ เออ
ต้องแบบ โอนเงินค่าครูแล้วก็เอาแสดงสลิปเพื่อมาจองคิวนะคะ
เออ
จะมาถึงที่หรือว่าจะทางวิดีโอคอลก็ได้
อืม
เราก็เปิดโอกาสให้ได้อยู่แล้วนะคะ
ผมเคยแล้วการไปเปิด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 ดวงคนอื่นนะพอเปิดดูอะผมปวดลูกตาปวดมากเลยเพราะท่านพูดขึ้นมาคำหนึ่งบอกว่า
อืม เป็นยังไงบ้าง ลงโทษหรือเปล่าเขาลงโทษหรือเปล่า
รู้ไหม ฮะ ลงไม่มันไม่ใช่ลงโทษหรอกมันเหมือนกับเราใช้กำลังจิตบารมีของเราซึ่งบารมีของเราเนี่ยมัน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 โดดโดดเลยโดยโดยที่ไม่มีท่านบารมีท่านแฝงก็แบบปวดลูกตาไปเลย
อ๋อ อาจารย์ท็อปเนี่ยท่านก็จะเป็นแบบว่าคนถ่อมตัวนะคะว่าเออไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรที่แบบสามารถทำได้อย่างทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าครูบาอาจารย์
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดอาจารย์ท็อปไม่ได้มีญาณพิเศษหรือว่ามีคุณสมบัติพิเศษอะไรแบบแบบเนี้ยอาจารย์ท็อปก็มาทำตรงนี้ไม่ได้หรอกค่ะ
คือคนที่มีองค์มีเทพอ่ะถ้าคุณจะเข้าไปหา คนที่เป็นครูบาอาจารย์แล้วคุณต้องการรู้ถึงองค์เทพของคุณหรือคุณรู้อยากรู้แนวปฏิบัติแนวการเปิดอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่เป็นลูกศิษย์เขาอะคุณอย่าไปถามเขาเลยนะเพราะมันไม่มีประโยชน์
เออใช่มีคนมาถามแล้วอยู่ๆทักมาถามเลยว่า ตัวองค์ตรวจเทพมาตรวจยังไง
เออ
แนะนำเขาหน่อยแต่แต่พูดอย่างสุภาพมากเลยนะแต่ว่าความหมายมันคือมันแบบว่า
ผมไม่ตรง จะขโมยวิชา
คือฟัง ฟังแล้วแบบเอ๊ะ อยากจะรู้ค่ะว่าตรวจองค์ตรวจเทพอย่างไรช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
ผมตอบไม่ได้เพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะมันเป็นวิชา
อืม ขนาดอาจารย์โอเองเนี่ยอาจารย์โอยังไม่ได้วิชานี้ของอาจารย์ท็อปเลยค่ะทำงานคู่กันอย่างเงี้ยเห็นตลอดว่าดูยังไงอะไรยังไงบางทีงงอะอะไรวะไพ่ฤาษีไม่ขึ้นสักใบอะแต่ไปทายเขาว่าเขามีฤาษีอะทั้งๆที่มันก็แม่นอะจริงอะ
อืม
แต่ไพ่ก็ไม่ขึ้นฤาษีเลยอะค่ะ
อืม
ขึ้นแต่ อะไรไฟอะไรทั้งนั้นเลยคือฤาษีตาไฟไงนึกออกไหม
ไม่มันมันมันเป็นไอ้นี่มันเป็นเหมือนกับ
อืม
ยานเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนที่ผมอังไฟให้เขาผมเห็นหัวฤาษีขึ้นมาที่หน้าเขาเลยเห็นเลยชัดมากเลยผ้าโพกหัวสีเหลืองรู้เลยเห็นกับตาเลยแล้วมีตาที่สามอยู่ตรงหน้าผากด้วยแล้วตาสองข้างอะเป็นตาเหี่ยวเหี่ยวผมเห็นกับตาเลยอ่ะเออ แต่พูดไม่ได้ทำไมพูดไม่ได้เพราะว่าเขาบูชาครูเราเราครูเราจึงเปิดให้ผมได้เห็นถ้าเขาไม่บูชาครูมาไงครูผมก็ไม่เปิดให้เห็นบางคนนะคิดว่าบางคนเข้ามาถึงนะแล้วถามผมเลยแบบจะขโมยวิชาโดดๆเลยว่าเอ้ยเนี่ยตรวจองค์ตรวจเทพตรวจยังไงตรวจแบบไหนผมจะไปบอกได้ยังไงล่ะเพราะว่าวิชาเหล่านี้มันเป็นเรื่องปัจจตังคือใครบำเพ็ญมามันก็ติดตัวคนนั้นมาไม่ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมาเกิดในชาติปัจจุบันมันเกิดมาหลายชาติแล้วมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติมันเป็นปัจจตัง
คือมันเป็นลักษณะคนที่มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ
สมบัติส่วนตัวนะเออมัน
อืม ไม่ใช่แบบว่าคนทั่วไปเขาจะเห็นกันได้อะคือ
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ตรงเนี้ย อยากจะเอ่อมาตรวจองค์ตรวจเทพตรงเนี้ยก็สามารถตรวจได้มามาให้อาจารย์รับตรวจได้ ก็คือแค่ติดต่อเข้ามาค่ะตามช่องทางเนี้ย
อืม อืมอ่ะ
ให้มาเนี่ยอันเนี้ย
ฮะ
หรือว่าในโพสต์ปักหมุดก็มีนะคะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ อี เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอาละ
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะ ติดต่อได้ที่
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก สรุปนะ การตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ย มันเป็นลีลาของแต่ละคน แล้วมันเป็นเรื่องปัจจตังในการดู ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะรู้หรือไม่รู้ในตัว แต่รู้ว่าถึงผมรู้ผมก็พูดอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้มาบอกให้ผมดู ถ้าเขามาบอกมาขอ ผมก็จะดูให้ได้
มาจ่ายค่าครูถูกต้องตามขั้นตอนนะคะ ได้ดูแน่นอน ใครโอนเงินได้ดูแน่นอนค่ะ
ไปแล้วนะครับนะ สวัสดีครับ
อืม